ONE Law Talk ในครั้งนี้ ก็เข้าสู่ตอนที่ 75 จริงๆตั้งใจจะให้ครบ100ตอนตั้งแต่ ปี 2566 แต่ว่า ก็ ไม่เป็นไร นะครับ ก็ทำ เท่าที่ทำได้นะครับ ในบทความที่จะนำมาพูดใน ONE Law Talk ครั้งนี้ก็จะเป็น เรื่องของ Director Need to Know เป็นเรื่องของหุ้นปันผล Stock Dividend เงินปันผลโดยปกติต้องเป็นเงินสด แต่ว่าในกรณีนี้ สิ่งที่กรรมการบริษัทมหาชน หรือกรรมการบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ควรจะต้องรู้ก็คือว่า หุ้นปันผล ทำไมต้องจ่ายแบบผู้ถือหุ้น แล้วทำไมต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น ก่อนจะเจาะประเด็นผมก็จะนำบทความที่เขียนให้กับ สถาบันกรรมการไทยและ IOD เนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ถนัด หรือว่า ไม่มีเวลาที่จะอ่านบทความ ในเว็บไซต์ของสถาบันกรรมการไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก่อนเจาะประเด็น Stock Dividend เนี่ยกรรมการบริษัทต้องควรทำความเข้าใจก่อนว่า เงินปันผลมาจากหุ้นบริษัทเท่านั้น คำว่าหุ้นบริษัทหมายความว่าแล้ว มีอะไรที่ไม่ได้มาจากหุ้นหรือไม่มีหุ้นอีกหรือเปล่า คนทั่วไปจะเข้าใจว่าเงินปันผลเนี่ยหมายถึงกำไรในส่วนที่เสียภาษีไปแล้ว หรือส่วนที่เป็นผลตอบแทนที่เป็นผลตอบแทนจากทุนคือ equity return ได้จากการเป็นหุ้นส่วนได้จากการเป็นหุ้น ถ้าเป็นหุ้นก็เป็นเงินปันผล ถ้าเป็นหุ้นส่วนก็เป็น ส่วนแบ่งกำไรที่เรียกว่า profit sharing แล้วส่วนแบ่งกำไรหรือ profit sharing ได้มาจากไหนบ้าง ได้มาจากกองทุนรวม ไม่ว่าจะเป็น mutual fund property fund infrastructure fund กองทุนรวม กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน หรือในปัจจุบัน ประมาณ 10 ปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2557 ถึงปีนี้ 2567 เนี่ย 10 ปีมาแล้วเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์ไทยเรามี หลักทรัพย์อีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่ใช่บริษัท ไม่ใช่กองทุน แต่ว่าเป็นกองรีท กองรีททับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเลยครับ REIT Real Estate Investment Trust ผลตอบแทนที่ได้รวมๆเนี่ยคนทั่วไปนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จะเรียกว่าเงินปันผล แท้จริงแล้วเงินปันผลใช่หรือไม่ ไม่ใช่ เงินปันผลต้องมาจากหุ้นเท่านั้น ส่วนที่มาจากกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ property fund กองทุนรวมทั่วๆไป หรือแม้แต่กองรีท จะไม่ใช่เงินปันผล อันนี้เราพูดตามกฎหมาย ในเชิงภาษีก็เช่นกัน เราจะเรียกว่าส่วนแบ่งกำไร เงินปันผลจึงมาจากหุ้นเท่านั้น ประเด็นนี้เนี่ยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของไทยเนี่ยตามประมวลรัษฎากรเนี่ย ยืนยันความต่าง ระหว่างเงินปันผลที่มาจากหุ้นบริษัท และส่วนแบ่งกำไรไม่ได้มาจากหุ้น แต่มาจากหุ้นส่วนมาจากกองทุนต่างๆ มาจากกองรีท ในประมวลรัษฎากรแยกไว้ชัด ว่าเงินปันผลกับส่วนแบ่งกำไรเนี่ยประเภทเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ย ต่างกัน แต่ว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่เรียกว่า passive income passive income คืออยู่เฉยๆเงินก็งอก พอเราพูดถึงความต่าง ตรงนี้ ในประมวลรัษฎากรไปกำหนดความต่างไว้อยู่ในเครดิตภาษีเงินปันผล ไม่ได้กำหนดไว้ในเครดิตภาษีส่วนแบ่งกำไร แต่กำหนดไว้ในเครดิตภาษีเงินปันผลขึ้นมาจากหุ้นเพื่อบรรเทาภาระภาษีที่ซ้อนในเชิงเศรษฐกิจ หรือที่ในเชิงวิชาการเนี่ยเรียกว่า economic double taxation คือในประเทศเดียวกัน มีภาษีซ้อนในเชิงเศรษฐกิจหมายความว่าไงผู้ถือหุ้นเอาเงินมาลงผู้ถือหุ้นเอาเงินมาลงเป็นทุนบริษัท บริษัทมีกำไรเสียภาษีบริษัทแล้ว หลังจากภาษีบริษัทปัจจุบันคืออัตรา 20% ที่เหลือ 80% ก็เป็นเงินปันผล เงินปันผลเวลาจ่ายกับผู้ถือหุ้น เสียภาษีเงินปันผลอีก 10% เสียภาษี2รอบ ทั้งๆที่เป็นเงินก้อนเดียวกันเงินลงทุนก้อนเดียวกันของผู้ถือหุ้น มาเป็นทุนของบริษัทบริษัทเสียภาษีแล้วก็ผู้ถือหุ้นเสียภาษีอีก แบบนี้จึงเรียกว่าภาษีซ้อนในเชิงเศรษฐกิจ พอเป็นภาษีซ้อนในเชิงเศรษฐกิจ กฎหมายภาษีโดยเฉพาะในประมวลรัษฎากรจึงกำหนดให้มีการเครดิตภาษีเงินปันผลคือขจัดภาษีซ้อนในเชิงเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นคนละกรณีกับภาษีซ้อนในเชิงอำนาจรัฐอันนั้นจะเป็นเรื่อง jurisdiction double tax อันนี้คือ economic double tax นั่นหมายความว่าไงหมายความว่า ประมวลรัษฎากรให้ความแตกต่างกำหนดความแตกต่างไว้เลยว่าถ้าเป็นเงินปันผลสามารถบรรเทาภาระภาษีซ้อนได้แต่ถ้าเป็นหุ้นส่วน ส่วนแบ่งกำไรไม่สามารถจะ บรรเทาภาระภาษีซ้อนได้อันนี้ต้องเข้าใจเพราะเป็นความต่างที่กฎหมาย กำหนดไว้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตให้เห็นกันนะครับโดยสรุปเงินปันผลต้องจ่ายเป็นเงินสด อันนี้ บริษัททั่วๆไปบริษัทเอกชนต้องจ่ายเป็นเงินสดให้แก่ผู้ถือหุ้น เมื่อผู้ถือหุ้นได้รับก็จะถูกหักภาษี ได้ที่จ่าย 10% บริษัทผู้จ่ายเงินปันผลก็ต้องนำส่งภาษี 10% นั้นภาษีต้องจ่ายให้กับกรมสรรพากรเป็นเงินสด เป็นเงินสด ยกเว้นว่าบริษัทนั้นจะ ได้รับยกเว้นภาษีเช่นส่งเสริมการลงทุน หรือเป็นธุรกิจที่กฎหมายภาษีไม่เก็บภาษีเช่นโรงเรียน ในกรณีทั่วๆไปบริษัทเอกชนเวลาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น จะหักภาษีในที่จ่าย 10% โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดา เงินปันผลที่จ่ายจากบริษัทนี้ไม่ใช่รายจ่ายบริษัท ไม่ใช่รายจ่ายจากบริษัท เพราะอะไรเพราะมันผ่านรายจ่ายในงบกำไรขาดทุนมาแล้วแต่เป็นส่วนของเจ้าของในงบดุล ที่ลดลงก็คือลดจากกำไรสะสม ไม่ได้ออกจากงบกำไรขาดทุน พอเราเข้าใจเรื่องเงินสดที่เป็นเงินปันผล อันนี้เป็นกรณีบริษัทเอกชนบริษัท ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วๆไป แต่ในกรณีที่เป็นหุ้นปันผล หรือ Stock Dividend กฎหมายไทยยอมรับแค่เฉพาะบริษัทมหาชนเท่านั้น บริษัทมหาชนแตกต่างจากบริษัทเอกชน บริษัทมหาชนมีกฎหมาย แยกเฉพาะเจาะจงอยู่ในพระราชบัญญัติบริษัทมหาชน 2535 ขณะที่บริษัทเอกชนอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มีความแตกต่างกันหลายเรื่อง ตั้งแต่มาตรฐานบัญชีที่ต่างกัน จำนวนกรรมการบริษัทที่ต่างกัน การเรียกประชุมผู้ถือหุ้น การแปลงหนี้เป็นทุนบริษัทเอกชน เอาหนี้มาสวอป กับทุนไม่ได้ แต่บริษัทมหาชน ยอมไม่ทำได้ การออกหุ้นกู้ แปลงสภาพ CD ที่เรียกว่า convertible debenture การชำระค่าหุ้น การตั้งสำรองจากกำไรเงินปันผล การโอนทุนสำรองชดเชยผลขาดทุนสะสมของบริษัทนี้บริษัทมหาชนทำได้ การจ่ายเงินปันผลด้วยหุ้นสามัญออกใหม่หรือ Stock Dividend อันนี้ก็บริษัทมหาชนทำได้ บริษัทเอกชนไม่มีสิทธิ์จ่ายหุ้นปันผล ต้องเป็นบริษัทมหาชนเท่านั้น แล้วเงื่อนไขของการที่บริษัทมหาชนจะออกหุ้นใหม่เพื่อจ่ายเป็นเงินปันผลนั้นต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมผู้ถือหุ้น มีเงื่อนไขกรณีที่ 1 มีหุ้นของบริษัทมหาชนที่ยังจำหน่ายหุ้นไม่ครบ ตามจำนวนที่จดทะเบียนเช่นจดทะเบียนไว้ 350 ล้าน แต่เรียกชำระ หุ้นบริษัทมหาชนแค่ 300 ล้าน อีกที่เหลืออีก 50 ล้านสามารถใช้เป็น หุ้นปันผลได้ หรือกรณีที่ 2 บริษัท มหาชนนั้นได้จดทะเบียนเพิ่มทุนแล้ว ทั้งนี้ก่อนกรณีที่จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยต้องมีมติ ของคณะกรรมการบริษัทและคณะกรรมการบริษัทต้องให้ความเห็นก่อนตามกฎหมายบริษัทมหาชน เพราะในกฎหมายบริษัทมหาชนกำหนดไว้ว่า วาระการประชุมผู้ถือหุ้น ในหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นจะแต่ละวาระต้องมีความเห็น ของคณะกรรมการบริษัทมหาชนว่าเห็นอย่างไรก่อนจะนำเสนอ ให้ประชุมผู้ถือหุ้น ต่อมามาดูครับการจ่ายเงินปันผลด้วยหุ้นออกใหม่ ที่เพิ่มทุนหรือ Stock Dividend เนี่ยต้องจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นตามสัดส่วนของการถือหุ้นเดิม ตามสิทธิเดิมของเขาที่เรียกว่า RO หรือ Right Offering ไม่ต่างจากการจ่ายเงินปันผลด้วยเงินสด การจะเพิ่มทุนออกใหม่การจะจ่ายเงินปันผลตามทุนที่ตั้งไว้แล้วล่วงหน้า จะต้อง คือโดยรวมเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่อง RO เนี่ยจะไม่เกิด dilution effect สัดส่วนการถือหุ้นจะไม่เปลี่ยนไม่เพี้ยนไป สิ่งที่มันตามมาคือมันทำให้จำนวนหุ้นมากขึ้น เพิ่มสภาพคล่องเพิ่ม liquidity ในตลาดหลักทรัพย์ของหุ้นนั้นๆถ้าหุ้นนั้นเป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ดังนั้นลองมาดูบริษัทมหาชนที่เตรียมจ่ายหุ้นปันผล จะต้องมีเงื่อนไขตามกฎหมายบริษัทมหาชน 1. บริษัท ยังจำหน่ายหุ้นไม่ครบตามจำนวนที่จดทะเบียนเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างจดทะเบียนไว้350แต่ว่า จำหน่ายออกไปแล้วแค่300เหลือ50หรือกรณีที่2บริษัทจดทะเบียนเพิ่มทุนแล้วเพื่อรองรับการนำหุ้นสามัญออกใหม่ มาจ่ายเป็นหุ้นปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้น คราวนี้มาดูว่าใครบ้างในตลาดหลักทรัพย์ที่จ่าย หุ้นปันผลหรือ Stock Dividend เหตุผลของการจ่ายหุ้นปันผลแทนเงินปันผล หุ้น ไม่ใช่เงินแต่ก็นับอยู่ในกลุ่มของเงินปันผลคือ 1. เพิ่มทางเลือกในการจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นทางเลือก 2. บริษัทสงวนสภาพคล่องเก็บเงินสดไว้ใช้ลงทุนไว้ใช้ขยายกิจการ 3. ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน working cap ของตัวเองโดยไม่ต้องกู้ยืมเงิน 3. เพิ่มสภาพคล่องของหุ้นที่มีหมุนเวียนน้อยในตลาดหลักทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นผมใช้เป็นตัวย่อแล้วกัน ASW KUN SST AH Abico MID 10 MIL นะฮะ NRF TPS IP Interpharma เนี่ยนะฮะ Siamese Asset ชัยโย GC นี่เข้าใจว่าเป็นปตท Global Chemical TNT TDN TNDT Do Home นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้น จริงๆมีมากกว่านี้ เท่าที่ผมติดตามข่าวเอลซิด เกือบทุกสัปดาห์ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจำได้ว่ามีอยู่ประมาณ ผมว่ามีร่วม100บริษัท ที่ออกหุ้นปันผล เหล่านี้เป็นชื่อย่อนะครับรายละเอียดเนี่ยท่านสามารถจะติดตามได้จาก ข้อมูล ที่ตลาดหลักทรัพย์ท่านมีอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะข่าวของบริษัทหลักทรัพย์บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เหตุผลที่บริษัทเหล่านี้อันนี้เป็นตัวอย่าง ได้ออกหุ้นปันผลเนี่ยพบว่า เขาให้เหตุผลว่ามีแผนขยายกิจการ ต้องการรักษาสภาพคล่องเก็บเงินสดไว้ใช้เป็นทุนหมุนเวียน จึงจ่ายหุ้นปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นนะครับเช่นใครบ้าง Interpharma ตัวย่อ IP มีแผนขยายกิจการหลายด้าน เช่นขยายกิจการด้าน Joint Venture กับไทยยูเนียน เพื่อพัฒนาอาหารเสริมสำหรับคน กรณีถัดมาตัวอย่างของ OTO ลงทุนในธุรกิจ telepharmacy ถัดมาก็ลงทุนด้วยตัวเองเพื่อเข้าซื้อหุ้น Drug Care ยังไม่นับโครงการวิจัยและพัฒนากัญชงกัญชาที่ Interpharma หรือ IP เนี่ยกำลังลงทุนเพิ่มจากธุรกิจเดิมของตัวเอง ท่านใดสนใจข้อมูลรายละเอียดหุ้นปันผลเหล่านี้ ติดตามครับ จะเป็นข่าววันนี้ จะเป็นข่าวย้อนหลังท่านสามารถย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ตลาดทรัพย์ก็เว็บไซต์ก็ค่อนข้าง friendly มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมามาดูว่ามาตรฐานบัญชีของหุ้นปันผลเป็นอย่างไรสภาวิชาชีพบัญชีได้กำหนด แนวทางปฏิบัติ ทางการบัญชีสำหรับการบันทึกบัญชีหุ้นปันผลไว้ตั้งแต่ปี 2557 โดยมีสาระสำคัญให้บริษัทมหาชนให้ผู้ถือหุ้น ที่สนใจเนี่ยได้ทราบ ดังนี้นะครับผมก็สรุปให้ฟังว่าหุ้นปันผลไม่ได้ทำให้บริษัทมหาชนรวยขึ้นหรือจนลง ไม่มีเงินใหม่เข้ามา ไม่มีเงินเดิมออกไปไม่กระทบงบกำไรขาดทุน แต่เป็นการเคลื่อนย้าย กันภายในงบดุล ต้องไม่ลืมนะบริษัทมหาชนเนี่ยท่านมีงบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดผมขอใช้คำเดิมๆแล้วกันเพราะปัจจุบันจะเป็น งบแสดงฐานะทางการเงินงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอะไรแบบนี้นะเอาคำเดิมๆคืองบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสด ไม่กระทบงบกำไรขาดทุนการจ่ายหุ้นปันผล แต่เป็นการเคลื่อนย้ายภายในงบดุลของบริษัท คือกำไรสะสมย้ายไปอยู่คนละบรรทัดคือทุนจดทะเบียน ที่สูงขึ้น หรือ นั่นคือกรณีเพิ่มทุนหรือมีทุนที่ชำระแล้วที่เพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ ทุนจดทะเบียนไว้350แต่ว่าเรียกชำระไว้300ล้านหุ้น แล้วปรากฏว่าอยากจะจ่ายเงินปันผล ในรูปของหุ้นเป็น Stock Dividend อีก50ล้านหุ้น ก็จะครบเต็ม นะครับก็จะครบเต็มก็ถือว่าเป็น Paid up share ที่ครบ100ก็คือ 100% จาก300ไปเป็น350นะ ไม่ได้เพิ่มทุนอะไรเพราะมีการจดทะเบียนไว้สูงอยู่แล้วนะครับ หุ้นปันผลไม่ได้ทำให้ผู้ถือหุ้นรวยขึ้นหรือจนลงเช่นกัน นอกจากนั้นไม่มีเรื่องหุ้นปันผลเนี่ยไม่เกิด dilution effect ต่อผู้ถือหุ้นไม่กระทบ earning per share EPS ไม่กระทบ นะไม่กระทบ control power voting right ยังคงเดิม เพียงแต่ว่ามีจำนวนหุ้น ในตลาดมากขึ้นในตลาดหลักทรัพย์มากขึ้น ก็เป็นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์กฎอุปสงค์อุปทาน ที่เชื่อกันว่าของที่มากขึ้นก็ทำให้ราคามันลดลงก็ถูกลง ก็เพิ่มสภาพคล่องของหุ้นที่มากขึ้นก็ทำให้เกิดความคึกคักแหละครับ แล้วก็มีความน่าสนใจของหุ้นนั้นไม่ใช่แพงเกินเหตุ หาซื้อหุ้นก็ยาก ต่อมาลองมาดูภาระภาษีหุ้นปันผล กรมสรรพากรได้เคยให้แนวทางภาระภาษีของหุ้นปันผลไว้ในข้อหารือเป็น Tax ruling ตั้งแต่ปี 2544 นะ วันนี้ 2567 2544 อ่ะ 23 24 ปีนะ โดยสรุปดังนี้ครับ กรมสรรพากรให้แนวทางไว้ว่าหุ้นปันผลถือเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีสำหรับผู้ถือหุ้น ไม่ต่างจากเงินปันผลที่เป็นเงินสด ต้องเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย dividend tax 10% ผู้ถือหุ้นบุคคลธรรมดามีสิทธิ์เลือกนำหุ้นปันผลไปรวมคำนวณ เลือกนะ กับเงินได้อื่นๆในปีภาษีในแบบภงด990 โดยใช้เครดิตภาษีเงินปันผล ซึ่งเป็นการขจัดภาษีซ้อนในเชิงเศรษฐกิจ Economic Double Tax หรือผู้ถือหุ้นท่านนั้นที่ได้รับเงินปันผลที่เป็นหุ้นก็คือ Stock Dividend เนี่ย จะเลือก จบเป็น Final Tax ไม่เอาไปรวมคำนวณกับเงินได้อื่นก็ได้ กรมสรรพากรยังให้แนวทางต่อไปว่าการคำนวณมูลค่าหุ้นปันผล เวลาจะเสียภาษีเนี่ยให้คำนวณจากกำไรสะสมของบริษัทมหาชนนั้นที่ลดลง RE ลดลง Retain Earning ลดลงและตัดออกจากบัญชีเพื่อโอนไปยังเป็นทุนของบริษัทย้ายบรรทัดเห็นไหมครับ หารด้วยจำนวนหุ้นปันผล หรือ Stock Dividend ที่ออกใหม่ อันนี้คือแนวที่กรมสรรพากรวางไว้ คราวนี้เรามาดูว่าแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย ภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย ท่านจ่าย Stock Dividend หุ้นปันผลมา50ล้านหุ้นเนี่ย ท่านไม่สามารถหรือ50ล้านบาทเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะเอาหุ้นนั้นไปจ่ายเป็นภาษีให้กับกรมสรรพากร กรมสรรพากรรับเงินภาษีเป็นเงินสดเป็น cash เท่านั้นไม่ได้รับเป็นหุ้น ดังนั้นเวลาจะออกหุ้นปันผลหรือ Stock Dividend ก็จะต้องกำหนดไว้ว่าสมมติ50ล้านบาท50ล้านบาทหรือ50ล้านหุ้นเนี่ย50ล้านบาทเนี่ย แสดงว่าจะต้องมี 10% เป็นภาษีที่นำส่งกรมสรรพากรเนี่ย 10% ของ50ล้านก็คือ5ล้าน อีก45ล้านก็เป็นส่วนของหุ้นปันผลไป ดังนั้นก็ต้องแยกว่าหุ้นปันผลคือ 90% เงินปันผลที่เป็น cash ที่จะนำส่งเป็นเงินสดให้กับกรมสรรพากรเนี่ยคือ 10% อันนี้คือภาษี เราก็จะเห็นทั้งกฎหมาย ทั้งบัญชีทั้งภาษี ซึ่งเป็นเรื่องที่กรรมการ ของบริษัทมหาชน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็มีสัก840ละในปี2567เนี่ย840บริษัทจดทะเบียน กรรมการบริษัทก็ควรจะต้องรับรู้คราวนี้ข้อควรระวัง สำหรับคณะกรรมการบริษัทในกรณีที่ท่านต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการอนุมัติ หรือให้ความเห็นในเรื่องของหุ้นปันผลหรือ Stock Dividend ดังนี้ครับการจ่ายหุ้นปันผลแทนเงินสดนะที่เป็นเงินปันผลนะ มีจุดเริ่มต้นจากคณะกรรมการบริษัท ตั้งแต่แผนการลงทุนแผนการขยายกิจการแผนการใช้เงินสดเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท จากนั้นกรรมการก็ประชุมกันแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ หุ้นที่ยังไม่มีหรือทุนจดทะเบียนที่ยังไม่ได้เตรียมไว้ก็เพิ่มทุนออกหุ้นใหม่ รองรับการจ่ายหุ้นปันผล ทั้งนี้กรรมการบริษัทมหาชนก็ควรระมัดระวังในการอนุมัติให้ความเห็นชอบ โดย ผมก็ใส่ไป ผมก็ทำ Director Checklist ให้กับท่านนะครับ11 รายการดังนี้นะฮะกรรมการเราต้องมี checklist นะเป็นเครื่องมือครับเป็นตัวช่วย ในการที่ท่านตั้งคำถามหรือให้ความเห็นในการประชุมคณะกรรมการบริษัทแล้วก็ใส่ไว้ใน รายงานการประชุม เพื่อจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าท่านได้ระมัดระวัง หรือท่านได้ทำหน้าที่ duty of care ของท่านแล้วนะครับ ประการที่1 Director Checklist 11 รายการเนี่ยนะครับ 1 บริษัทมีแผนการลงทุนที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน จากภายในโดยไม่ต้องกู้ยืมเงิน 2. บริษัทจ่ายเงินปันผลโดยไม่ทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ จ่ายเงินปันผลโดยไม่ทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบนะ 3. เงินปันผลหรือหุ้นปันผลนั้นจ่ายจากกำไรสะสมหรือกำไรของบริษัท 4. หากมีผลขาดทุน บริษัทจะจ่ายเงินปันผลหรือหุ้นปันผลไม่ได้อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว 5. การจ่ายเงินปันผลต้องได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นเท่านั้น 6. การจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล interim dividend กรรมการทำได้ แต่ต้องมีกำหนดไว้ในข้อบังคับบริษัท 7. การจ่ายเงินปันผลต้องกระทำภายใน 1 เดือนนับแต่วันที่ที่ประชุมผู้ถือหุ้นหรือคณะกรรมการบริษัท ลงมติให้จ่ายเงินปันผล 8. การจ่ายเงินปันผลต้องเฉลี่ยส่วน ตามสัดส่วนการถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกันอันนี้คือตามสิทธิ์ของเขาคือ RO RO คือ Right Offering เว้นแต่ บริษัทมหาชนนั้นมี prefer share หรือว่าหุ้นบุริมสิทธิ์กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น มีเหมือนกันในตลาดหลักทรัพย์เราเห็น นะครับว่ามีบริษัทมหาชนที่มีหุ้นบุริมสิทธิ์อยู่นะครับ 9. การจ่ายหุ้นปันผลต้องระบุให้ชัดเจนถึงสัดส่วนระหว่างหุ้นเดิมกับหุ้นปันผลคือหุ้นใหม่ 10. การจ่ายเงินปันผลด้วยหุ้นปันผลต้องจ่ายด้วยเงินสด 10% เพื่อเป็นเงินภาษีนำส่งกรมสรรพากร ถ้ามีกฎหมายยกเว้นภาษีให้เช่น BOI เช่นเป็นบริษัทโฮลดิ้งก็แล้วไป 11. การจ่ายหุ้นปันผล เชื่อมโยงกับการเพิ่มทุนออกหุ้นใหม่หรือเรียกชำระค่าหุ้นที่ยังจำหน่ายไม่ครบ ตามจำนวนทุนจดทะเบียน โดยสรุป บทความนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะครับค่อนข้างยาวเขียนให้กับทาง IOD สถาบันกรรมการไทยตั้งแต่ปี 2564 ละนะครับ โดยสรุปหุ้นปันผลของบริษัทมหาชนใช้กันมาไม่น้อยกว่า 20 ปี ในตลาดหลักทรัพย์ไทยในอดีตเคยสงสัยกันมุมกฎหมายไม่ต้องสงสัย บัญชีชัดเจน ภาษีชัดแล้ว ก็น่าจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับทุนของบริษัท ให้กรรมการบริษัทท่านได้เห็นว่า ทุนบริษัทเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์ของทุนอยู่นะมันไปเกี่ยวข้องกับหุ้นนะ ทำให้กรรมการบริษัทจะได้เรียนรู้รอบด้านมากขึ้น ถัดจากนี้ไป ก็เป็นบทความที่ผมเริ่มเขียนใหม่ๆแล้วตั้งแต่ปี 2565 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องหุ้นลม หุ้นฟรี หุ้นถูกที่กรรมการบริษัทมหาชนควรจะต้องรู้ โดยเฉพาะไปเกี่ยวข้องกับมาตรฐานบัญชี คือการจ่ายค่าตอบแทนโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์หรือ Share Based Payment อันนี้มีผลกระทบ ต่อบริษัทสตาร์ทอัพหรือบริษัทมหาชนที่กำลังเตรียม IPO บริษัทมหาชนที่เตรียมออกหุ้นให้กับพนักงานผู้บริหาร คือเรื่อง ESOP Employee Stock Option แล้วก็มีภาระภาษีที่ตามมาผลจะเป็นอย่างไร กรรมการควรจะถามอะไรระวังเรื่องใดบ้างโปรดติดตามครับ